สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงหลังเกมฟุตซอลโลก ที่ฟุตซอลไทยนะครับ ไล่ถล่มหมู่เกาะโซโลมอนไปขาดลอย เก้า ประตูต่อ สี่ มาคุยถึงเกมนี้กันแบบจัดเต็มกันหน่อยนะครับทำให้ช้างศึกโตเล็กของเราผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตซอลโลกได้สำเร็จ และไปเจอของที่ต้องบอกว่าพอสู้ได้แบบสนุกแน่นอนนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ไปพูดถึงควันหลงศึกฟุตซอลโลกนะครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่ฟุตซอลทีมชาติไทย พบกับหมู่เกาะโซโลมอน เกมนี้สำคัญสุดๆสำหรับช้างศึกโต๊ะเล็กนะครับ ต้องเอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนให้ได้เพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อนเกมจะเริ่มถ้าเกิดช้างศึกโตเล็ก อยากเข้ารอบเป็นที่สอง ต้องเอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนให้ได้เยอะๆ และลุ้นให้โปรตุเกสเอาชนะโมร็อกโกให้ขาดลอยนะครับ ถึงจะเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่ม ซึ่งเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มเนี่ยจะไปเจอกับเวเนซุเอลานะ แต่ถ้าเกิดจะเข้ารอบเป็นที่สามของกลุ่มแน่นอน เอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนก็เข้ารอบได้แล้ว โดยไม่ต้องลุ้นกลุ่มอื่นนะครับ โดยเข้าเป็นที่สามของกลุ่มเนี่ยจะเข้าไปพบกับคาซัคสถานทีมอันดับที่เจ็ดของโลก และปรากฏว่าก็เป็นช้างศึกโตเล็กนะครับที่วันนี้ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยม เอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนไปด้วยสกอร์ขาดลอย เก้า ประตูต่อ สี่ ด้วยการเกมนี้ผมได้นั่งดูแบบเต็มๆ เก้า ประตูที่ฟุตซอลทีมชาติไทยทำได้เนี่ยเป็นพี่อาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางยิง สาม ลูกนะครับ หลังจากนั้นก็มีพี่ช้างกฤษดา หนึ่ง ลูก พี่ต๊อบเจษดาชูเดช หนึ่ง ลูก แล้วก็พี่เนื้อจิรวัตรอีก หนึ่ง ลูก แล้วก็อีก สอง ลูกได้จากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็พิรพัฒน์แก้ววิไล อาจจะเป็นฟอร์มการเล่นของทัพช้างศึกโตเล็กที่ไม่ perfect เท่าไหร่ในสายตาแฟนฟุตบอล แต่สำหรับผมนะครับ ผมต้องบอกว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างกดดันอย่างมากสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทย การเจอหมู่เกาะโซโลมอนไม่ใช่งานง่ายๆนะครับ ผมจะบอกให้ถึงแม้ว่าหมู่เกาะโซโลมอนเนี่ยอาจจะมีนักเตะฟุตซอลที่ไม่ใช่อาชีพ แต่โดยรวมของพวกเขาการมาเล่นฟุตซอลโลกด้วยการเป็นแชมป์โซนโอเชียเนียได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ และเกมนี้เกมรุกของฟุตซอลทีมชาติไทยก็ถือว่าจูนติดแล้วก็ยิงได้ถึง เก้า ประตูนะถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่เกมรับต้องปรับอีกเยอะเลยเสียให้กับหมู่เกาะโซโลมอน สี่ ประตูด้วยกันเป็นสิ่งที่โค้ชหมีต้องไปแก้จริงๆนะครับ เพราะเกมรับเนี่ยเจอหมู่เกาะโซโลมอนสวนมาทีไรเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียประตูอย่างมาก แต่เอาจริงๆเกมรุกวันนี้ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย แต่ต้องยอมรับว่าผู้รักษาประตูของหมู่เกาะโซโลมอนก็เซฟอุตลุดเหมือนกันนะ และอีกอย่างเนี่ยความกดดันมันต่างกันนะครับ คือเกมเนี้ยฟุตซอลทีมชาติไทยกดดันพอสมควร ถึงแม้จะเจอคู่ต่อสู้ที่คุณภาพต่ำกว่านะครับ แต่ก็จะพลาดไม่ได้เหมือนกัน กับการหมู่เกาะโซโลมอนเกมนี้เขาเล่นฟุตซอลด้วยความสุขเขาโอกาสเข้ารอบมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นได้แบบไม่กดดันอย่างมากเขามาถึงในฟุตซอลโลกในครั้งนี้มันก็สุดยอดสำหรับพวกเขาแล้วนะครับเห็นได้ชัดเขาเล่นไม่กดดันเล่นแบบสบายยิงประตูได้มีความสุขยิ้มแย้มกับกล้องซึ่งต่างจากไทยอย่างมากนะครับแต่ผมชื่นชมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้นะที่ก้าวผ่านความกดดันและเก็บสามแต้มทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ต้องชื่นชมช้างศึกตัวเล็กอาจจะเป็นเกมที่ไม่ perfect แต่สุดท้ายเอาตัวรอดและเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตซอลโลกได้ต้องปรบมือนะครับเพราะต้องยอมรับทุกเกมในฟุตซอลโลกไม่มีเกมไหนที่ง่ายแน่นอนเพราะมันมีคำว่าระดับโลกนะครับ ทุกทีมที่เข้ามาในรอบนี้มันสุดยอดทุกทีมผมการันตีและการที่จะเก็บชัยชนะแต่ละนัดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากแต่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยทุกคนทำสุดความสามารถและทำได้สำเร็จด้วยการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเอาจริงๆนะครับกลุ่มที่ช้างศึกโตเล็กอยู่เนี่ยไม่ใช่กลุ่มธรรมดานะครับแล้วอยู่ในกลุ่มเดียวกับแชมป์ยุโรปอย่างโปรตุเกสแล้วเราแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่แบบที่แบบสู้ก็สนุกอยู่นะเราเจอกับแชมป์แอฟริกันอย่างโมร็อกโกที่เป็นทีมอนาคตไกลและเขาก็แสดงเห็นว่าเขาของจริงนะครับด้วยนะสุดท้ายเขาไม่แพ้โปรตุเกสนะและมาอยู่ในกับแชมป์โอเชียเนียอย่างหมู่เกาะโซโลมอนเพราะฉะนั้นทุกทีมเนี่ยยากหมดนะครับแต่ถือว่าเราก็เอาตัวรอดและทำตามเป้าหมายได้สำเร็จเพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมจริงอยู่อาจจะไม่ perfect ไม่พอใจแฟนฟุตซอลชายไทยเท่าไหร่แต่แน่นอนครับไม่มีอะไร perfect แต่มันเล่นรอบแบ่งกลุ่มด้วยก็ต้องปรับกันต่อไปแต่ที่แน่ๆเราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ happy พอสมควรนะครับอ่ะหลังจบเกมกันหน่อยโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยเขาออกมาบอกว่า อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างกดดันอย่างมากสำหรับรอบแรกมันกดดันมากทั้งนักกีฬาและตัวเขาซึ่งรอบแรกเนี่ยมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องแก้ไขกันต่อไปตอนนี้เนี่ยฟุตซอลไทยเข้ารอบน็อกเอาท์มันเป็นเกมนัดเดียวต้องไปซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาดแต่ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมน้องๆในเรื่องของหัวจิตหัวใจที่ทีมวางเป้าหมายไว้จะต้องผ่านรอบแรกให้ได้ก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จก้าวต่อไปคือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต้องเตรียมสภาพจิตใจให้ดีเพื่อที่จะมีเกมที่ดีในรอบต่อไปนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมให้กำลังใจโค้ชหมีแบบเต็มที่นะผมเข้าใจเขาเลยการที่เขามารับงานนี้เนี่ยแน่นอนเขาแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศเขากดดันแน่ๆนะครับและประสบการณ์ในการทำทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเขาก็ไม่มากและมาทำในระดับฟุตซอลโลกที่เจอแต่โค้ชเก่งๆทั้งนั้น แต่ผมชื่นชมในความกล้าของเขานะครับที่กล้ามารับเผือกร้อนแทนที่ของปูปิดและเขาก็พร้อมจะแบกความกดดันซึ่งเขาก็ทำได้ดีในแบบฉบับของเขา จริงอยู่นะครับเรื่องของแท็กติกเขาอาจจะเป็นรองหลายๆคนแต่เรื่องของการที่เป็นโค้ชใจนักสู้นี่เขามีเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะถูกวิจารณ์แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้กับคำวิจารณ์และเขาก็จะอยากจะพาทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเรียกได้ว่าสร้างผลงานที่ดีเป็นประวัติศาสตร์ให้ได้อีกครั้งนะครับก็เอาใจช่วยโค้ชหมีกันจริงอยู่วิจารณ์ได้นะครับแต่สำหรับผมก็ต้องให้กำลังใจเขาได้ด้วยนะก็ติดตามกันผมว่าเขาก็เต็มที่อ่ะสำหรับโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับเป็นโค้ชคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดพาฟุตซอลไทยเอาชนะคาซัคสถานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์และจะทำให้ชื่อของโค้ชหมีเป็นที่รักของแฟนฟุตซอลชาวไทยแบบเต็มที่แน่นอนครับและตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับคู่ต่อสู้ของเราอย่างที่ผมบอกไปด้วยการที่ฟุตซอลทีมชาติไทยเข้ารอบเป็นอันดับสามของกลุ่มต้องเจอกับคาซัคสถานแชมป์กลุ่ม เอ นะครับโดยจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ในเวลา สามทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เกมนี้สำคัญอย่างมากนะครับเอาจริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าเป็นที่สองของกลุ่มเนี่ยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเราจะเจองานง่ายกว่านี้เราจะไปเจอในส่วนของเวเนซุเอลาซึ่งอันดับต่ำกว่าคาซัคสถานพอสมควรนะ แต่ถ้าเกิดผ่านเวเนไปได้ จะไปเจอบราซิลแต่เราไม่สามารถเข้าเป็นที่สองได้เพราะว่าโมร็อกโกไม่แพ้โปรตุเกสนะครับถึงแม้ว่าเราจะยิงเยอะเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถจะผ่านด้วยเป็นที่สองได้แต่เราก็ผ่านไปที่สามซึ่งที่สามเนี่ยเจอกับคาซัคสถานซึ่งแข็งแกร่งอยู่แล้วเขาอันดับเจ็ดของโลกนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราผ่านคาซัคสถานได้และไปสู่รอบแปดทีมเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทะลุถึงรอบรองได้เลยเพราะว่าเราจะไปเจออุซเบย์กับอิหร่านซึ่งแน่นอนครับเบากว่าบราซิลอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ง่ายครับเราต้องมีฟอร์มการเล่นที่ perfect เลยพูดตามตรงถึงว่าเราจะรู้ข้อมูลของอุซเบย์กับอิหร่านเป็นอย่างดีแต่ระดับฟุตซอลโลกนะครับทุกทีมพัฒนาเพราะฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายแต่ถ้าเกิดสมมติผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้มันจะสู้ได้สนุกมากๆเลยนะครับแต่ ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายขอให้สู้ให้อย่างเต็มที่ก่อนนะครับกับการเจอคาซัคสถานก็หวังว่านักเตะหลายๆคนจะ top form ในรอบนี้แล้วกันพวกบรรดานักเตะตัวหลักที่รอบแบ่งกลุ่มอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทั้งพี่อาร์มสุภวุฒิพี่ช้างกฤษดาวงแก้วพี่เนื้อจิรวัฒน์รวมไปถึงพี่ก๊อกอภิวัฒน์แจ่มเจริญรวมถึงจ่าต๊อบเจษฎาชูเดช ฟอร์มรอบแบ่งกลุ่มอาจจะกดดันเล่นเก่งๆเล่นไม่เป็นธรรมชาติอย่างที่พวกเขาเคยเป็นแต่พวกเขาก็เอาตัวรอดได้แล้วก็ยิงประตูได้นะครับก็หวังว่าเขาจะมา top form ในเกมที่เจอกับคาซัคสถานซึ่งถ้าเกิดทั้งสามหรือสี่คนเนี้ยที่เป็นเซียนฟุตซอลไทย top form ผมบอกเลยว่าเราสู้กับคาซัคสถานได้สนุกแน่นอนแต่ต้องให้พวกเขา top form นะคือฟุตซอลโลกครั้งเนี้ยผมคิดว่าพวกเขาจะทำเต็มที่เพราะนี่คือเป็นทัวร์นาเมนต์แบบออกจะ retire ฟุตซอลทีมชาติไทยของ นักเตะเหล่านี้แล้วอ่ะอีกสี่ปีข้างหน้านักเตะเหล่านี้เขาก็อายุเยอะแล้วอ่ะคงน่าจะมายากเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับฟุตซอลไทยทั้งนั้นครับผมยังเชื่อมั่นในฝีเท้าของพวกเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสร้างความสำเร็จให้กับฟุตซอลทีมชาติไทยมาอย่างมากมายพี่อาร์มศุภวุฒิพี่ช้างกฤษดาพี่เนื้อจิรวัฒน์หรือจ่าต๊อปเนี่ยคือเขาสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทยมาเยอะแยะนะครับและผมคิดว่าพวกเขาก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยการสร้างประวัติศาสตร์พาฟุตซอลไทยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายผมคิดว่าถ้าเกิดเขา top form อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนอกจากนี้พี่อาร์มศุภวุฒิที่เกมชนะหมู่เกาะโซโลมอนเก้าต่อสี่เนี่ยเขาทำแฮตทริกได้แล้วก็เป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกที่ทำแฮตทริกในฟุตซอลโลกสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นดาวซัลโวตลอดกาลเลยนะ พี่อาร์มพูดหลังเกมก็บอกว่าเกมเนี่ย นักเตะก็ทำผลงานได้ดีเล่นกันได้ตามเป้าหมายสามารถทำประตูได้เยอะแต่ก็มีข้อผิดพลาดเยอะและคิดว่าทีมเนี่ยเสียประตูเยอะเกินไปต้องพยายามแก้ไขก่อนลงสนามในเกมต่อไป ทีมเนี่ยเข้ารอบในฐานะอันดับสามของกลุ่มก็ต้องพยายามทำให้ดีพยายามทำงานให้หนักและสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตซอลไทยให้ได้ฝากแฟนๆช่วยเชียร์กันด้วยก็หวังว่า นักเตะตัวหลักของฟุตซอลทีมชาติไทยจะ top form นะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่ง นอกจากนักเตะตัวหลักจะ top form เนี่ยผมอยากเห็นบรรดานักเตะดาวรุ่งได้รับโอกาสเยอะๆนะเพราะต้องยอมรับว่าฟุตซอลโลกครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมาหวังพึ่งกับพวกเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์รวมไปถึงวรุษหวังสมาเอลอะไรพวกนี้นะครับก็หวังว่าพวกเขาจะได้รับประสบการณ์ที่เยอะที่สุดในฟุตซอลโลกนะก็ติดตามกันครับให้กำลังใจการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้อาจจะไม่ได้ perfect ทั้งในเรื่องของแท็กติกโค้ชในเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะตัวหลัก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำเพื่อทีมชาติไทยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทยนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆวิจารณ์กันได้แต่เราก็ต้องให้กำลังใจกันได้ผมคิดอย่างนั้นนะครับและเขาก็ยังคงหวังได้อยู่ในการจะทะลุเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแต่ต้องเล่นให้อย่าง perfect เลยนะครับในเกมเจอคาซัคเกมรับต้องเหนียวแน่นขึ้นไม่ได้เสียง่ายๆเหมือน สามสี่ นัดที่ผ่านมาเพราะเจอหมู่เกาะโซโลมอนยิงสี่ประตูเนี่ยถือว่าเสียหายพอสมควรแต่ต้องยอมแล้วว่าหมู่เกาะโซโลมอนเขาก็ไม่ใช่ทีมที่ ก็แข็งแกร่งเหมือนกัน การมาเล่นฟุตซอลโลกได้ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ก็ต้องปรับต้องแก้กันต่อไปยังมีเวลานะครับย้ำอีกครั้งทีมชาติไทยเจอกับคาซัคสถาน ในฟุตซอลโลกเนี่ยจะแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเวลา สามทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี นะครับนอกจากนี้เนี่ยผมยังมีการไขว้สายรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาฝากกันแต่อาจจะยังไม่ครบทุกคู่นะเพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยยังแข่งขันกันไม่จบดีนะครับก็จะมีที่เจอกันเนี่ย ที่สองสาย A นะครับเวเนซุเอลาเจอที่สองสาย C อย่างโมร็อกโกที่หนึ่งสาย D บราซิลเจอที่สามสาย B E หรือ F แล้วก็ที่หนึ่งสาย B รัสเซียเจอที่สามสาย A C D ก็น่าจะเป็นเวียดนามครับเวียดนามน่าจะเจอรัสเซียจริงๆแล้วต้องขอบคุณเวียดนามด้วยนะเพราะเวียดนามเนี่ย เขาผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้ถือว่าเขาไม่ธรรมดาและการที่เขาผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปเจอรัสเซียเราไปเจอคาซัคสถานที่คุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่เท่ารัสเซียแล้วกัน ขณะที่สาย F ที่หนึ่งเนี่ยอาร์เจนตินาอิหร่านจะเจอที่สองสาย E สเปนญี่ปุ่นหรือปารากวัยนะครับโอ้โหใครเจอก็โหดหมดเลยนะที่หนึ่งสาย E นะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนญี่ปุ่นหรือปารากวัยเนี่ยจะเจอที่สองสาย D อย่างเช็ก แล้วก็ที่หนึ่งสาย C โปรตุเกสเจอกับที่สามสาย A B หรือ F แล้วก็ที่สองสาย B อุซเบกิสถานเจอที่สองสาย F อาร์เจนตินาหรืออิหร่านแล้วก็ที่หนึ่งสาย A คาซัคสถานเจอกับไทยนะครับก็ส่งกำลังใจเชียร์กันได้จะเริ่มแข่งขันรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยวันพุธที่ยี่สิบสองกันยายนแล้วก็แน่นอนครับเราแข่งขันวันที่ยี่สิบสามกันยายนก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันเยอะๆหวังว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งด้วยการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายผมคิดว่าทุกคนนักเตะทุกคนตั้งเป้าหมายอย่างนั้นอยู่ที่ว่าในวันแข่งขันจริงจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ยังมี ข้อแก้ไขที่ต้องไปปรับอีกเยอะมากๆแต่ผมเชื่อว่า คนที่อยู่หน้างานตรงนั้นเขาพร้อมปรับเขาพร้อมแก้เพื่อจะทำให้แฟนฟุตซอลชาวไทยมีความสุขที่สุดนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็จะเต็มกันแล้วในเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยก็หวังว่าแฟนๆจะชอบนะครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ใน channel ต้องซุยมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ